แพ้ทั้งสามสนามนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ก็ประเมินตรงไปตรงมานะคะว่าต้องบอกว่าเป็นขาลงของพลังประชารัฐนะคะ แล้วที่แพ้เนี่ยก็มองว่าพลังประชารัฐแพ้ภัยตัวเองนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักสี่จตุจักรเนี่ยเราจะเห็นถึงการขาดการจัดองค์กรพรรคอย่างชัดเจน ตั้งแต่การเลือกตัวบุคคลมาลงสมัครในพื้นที่ คือไม่ได้มีการทำโพลไม่ได้มีการสำรวจความคิดเห็นประชาชนเลยว่าใครสมควรที่จะเป็นผู้สมัครแทนคุณศิระ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าคุณศิระใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับหัวหน้าพรรคอ่าและเป็นตัวแทนของคนในในครอบครัวตัวเอง
ค่ะ ก็ส่งตัวแทน
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตัวมาดามหลีเองเนี่ยไม่ไม่ได้ทำพื้นที่มาก่อน แล้วอย่าลืมว่าภาพพจน์คุณศิระก่อนหน้านี้ในสภาเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นที่ถูกจริตของคนกรุงเทพนักเพราะหลักๆก็คือห้อยหลวงพ่อป้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช
แล้วก็บอกว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์
่
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนนะคะว่าพรรคไม่ได้มีการประเมินฐานคะแนนนิยมอย่างมีระบบมาก่อนนะคะพรรคใหญ่ๆจริงๆแล้วควรจะต้องมีการทำโพลแหละอย่างน้อยว่าคะแนนนิยมของใครเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่จุดหนึ่งที่มันสะท้อนความอ่อนแอขององค์กรพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคือทุกพรรคขนาดพรรคเล็กๆยังมีการปราศัยปิดก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง แต่พลังประชารัฐเนี่ยไม่มี
ค่ะ อืม
นะคะ อันนี้มันถ้าโดยภาพรวมเนี่ยดิฉันมองว่าครั้งนี้เนี่ยพลังประชารัฐแพ้ภัยตัวเอง